สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กลับมาอยู่ในช่อง NapatGaming นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็อยู่ในเกม Nico's Nextbots นะครับผม วันนี้เรากำลังหนีผีอยู่ครับโอ้โหผีน่ากลัวมากเลยครับ ตอนนี้เขามีอัปเดตมาตรงนี้มาตรงนี้นะครับ ผ่านไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้คือทุกคนยังออกจากห้องน้ำกันไม่ได้เลยครับ อุ้ยรอดอย่างหวุดหวิดเมื่อกี้ ลงไปข้างล่างครับ ผีตัวใหม่มาเยอะมากเลยครับ แต่ก่อนมันจะมีโอบังก้า ดิงเกล โยชิ ก็อื่นแล้วก็มีสปีดด้วยครับ แต่ว่าชื่ออย่างอื่นผมไม่รู้ อันเนี้ยดิงเกล อันนี้ มาตรงนี้ครับ สวยๆครับตรงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผีตัวใหม่ผีตัวใหม่น่ากลัวน่ากลัว แล้วก็อัปเดตเขาก็จะมีซานิกนะครับผมก็เป็นโซนิกฉบับ เกรียนเกรียนหน่อยครับคุณผู้ชม มาดูกันว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่นะครับผม โอเคโอเคโอเค ผีมาผีมาท่านผู้ชม ตอนนี้เรารอดครับเรารอดครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ระวัง ว้าว ตอนแรกที่มีอัปเดตก็ไม่มีอะไรนะครับผม แต่ว่าถ้าที่ผมดูนะครับผมตอนแรกนะครับผมเป็น แบบ มันไม่มีอะไรแบบกีดขวางไงท่านผู้ชม นี่เฟรดดี้ โอ้โห แม่นึกว่าจะรอดที่ไหนได้โดนเต็มตูดเลย ครับข้างบน ผีเฟรดดี้มาเหรอ เฟดดี้ไม่ออก อ้าว ดิงเกลออกมา อันคอนนี่ อันคอนนี่ โอ้ น่าสงสารแกมากเลยนะฉันขอโทษมากเลยนะ ตาย โอ้ ตายกันเพียบเลย มันไปตรงซูเปอร์มาร์เก็ตละแต่มันติดบั๊กอยู่ ต้องหาจังหวะจุก โอ้โห ตายสองตัว ไปไปไป สวัสดีเพื่อนสวัสดี ง่ายระวัง บอกแกอะไรหน่อย ผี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 ออกมาอุ้ย โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว ผีเฟดดี้ผีเฟดดี้ กว่าคือจะขึ้นมาได้ท่านผู้ชม คนทำนี้เก่งมากเลย เนี่ยขึ้นมาขึ้นมา เสียงมาตรงเนี้ย เสียงมาด้านขวาละ มาขึ้นมา โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว ผีมันอยู่ใกล้ๆตรงนั้นมันอยู่ไหน มันอยู่ตรงเนี้ยแต่มันติดบั๊กอะมันติดบั๊กอะไม่รู้ทำไม โอเคผีหายไปละ โอ้ย โอ้ยอีกแล้ว โอ้โหผีเฟรดดี้โหดร้ายจริงๆ อันนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ เราได้อยู่ใน Nico Nextbot นะครับผม จากรายงานนะครับผมได้บอกไว้ว่า ที่นี่คือ สถานที่ที่เด็กถูกจับนะครับผม โดยการนำเอา ดึงเด็กเข้าไปในเกมครับ ขอจบรายงานนะครับผม โอ้โหโยชิเนี่ย โยชิ โยชิ ตอนนี้ ให้ผีตัวอันคอนนี่ออกไปก่อน โอเค มีผีไอโยชิกับอันคอนนี่มา นี่ไง ใช่ประตู ให้มันหายไปก่อน ให้มันหายไปก่อน ต้องสังเกตให้ดีๆเลยอ่ะ โอ้ my god oh my god oh my god โอ้ยบ้า มาทำไม โอ้ชีโอเคผีไป โอ้ยนึกว่ายังไม่ไป ผมทำ challenge นะผมตาย10รอบ ผมจะ จบเลย เออ นี่ผมเหลืออีก6รอบ รอทำไม โอ้ชิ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 โอ้เย่ มาแล้ว อุ้ยรอดได้เฮ้ย ล้อกลางเลยอ่ะอ๋อ ไปปิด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  เออ โอ้ Jesus Christ อุ้ย เอ้ยจะล่อทำไมมันตาเอ้ย แสดงว่าคนนี้มีประสบการณ์ น่ากลัวมากเลยผีตัวแต่ผมไม่เห็นซานิกอะไม่รู้ว่ามันหายไปไหนอะ ผมพูดตรงๆว่าผมไม่เห็นซานิกเลย โอ้ยจะเรามาทำไม อุตส่าห์ไม่ได้สวยแล้ว มาดิมาดิเออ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 นั่นแหละสวยๆ Hello my friend พี่มันมาตรงนี้อ๋อโอ้โห เอ้ยจะไปทำไม Oh my god oh my god oh my god Open the door อู้ ไอ้ดิงเกลอะไรอะบังก้าอันคอนนี่โยชิอะไรพวกนี้จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เหลืออีก5รอบ ไม่นะ อยู่ตรงเนี้ย ฮัลโหล ใครอยากแอดเป็นผมก็บอกได้นะ เดี๋ยวผมจะ บอกชื่อไว้เลย ชื่อจะแปะอยู่ตรงข้างบนนะครับผม username ผมนะครับผม ดู อยู่ใกล้แบบ HD เลยอะ เออเราสบายแล้ว อุ้ยโยชิมา แต่ว่าไม่มา โอ้อันคอนนี่ ผมเรียกมันว่าอันคอนนี่นะแต่ผมไม่รู้ว่าชื่อมันชื่ออะไร เพราะหน้ามันเหมือนอะไรอันคอนนี่เลย Mr. Incredible become Uncanny อ่ะ เฮ้ยเพื่อนเราสบายกันแล้วอ่ะ เปิดตรงนี้กันดีกว่า ฉลองกันฉลองกัน เดี๋ยว โอ้โหอยู่ใกล้ๆนี่ เฮ้ยขังเพื่อนทำไม สงสารเพื่อน เอาเพื่อนหาย โอ้โย โยชิโยชิโยชิ โยชิโยชิใจเย็นเราเป็นเพื่อนกันอยู่ เออนั่นแหละนั่นแหละไปล่อคนอื่นไป อย่ามาล่อตรงฉันนี่ ไม่จะมาทำไม มาทำไมมันอยู่ไกลเกิน อยู่ใกล้อุ้ย โอ้ my god โอ้ my god เพื่อนตายทำไม มันหายเอามันหาย มันติดนานเกินไปแล้ว อุ้ยน่ากลัว มันกระดิกอยู่ตรงนี้อ่ะ เออไปแล้ว ต้องให้พิมพ์แชท เอ้าหนีกันทำไมอ่ะมีอะไรต้องหน้าหนีเลย มาเดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ก็ได้ เออใครมาเนี่ย เออก็สบาย อุ้ยมันมาปิดตรงนี้ทำไม ไม่เป็นไรเราใช้เทคนิคเทพ Open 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 เหลืออีก4รอบแล้วสินะ มาหาซานิกกันอู้หูอันคอนนี่ เอ๊ะ Hello Mr. Moai Welcome Welcome เสียงอยู่ตรงเนี้ยอยากหา Mr. Beast Box อยากหาแบบโอบังก้าไม่หาไม่เจอมันเลยคิดถึงมันมากเลย อีก3รอบท่านผู้ชม อีก3รอบท่านผู้ชม โอเค โอ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปทางนี้แล้วแหละ จูโอ้ย ถึงก็ต้องหนีกันเลยถึงก็ต้องไหว้อ่ะเออ เดี๋ยวเสียงมันอยู่ไหนอุ้ยโยชิ Help me help me โอ้ยเกือบไม่รอดแล้ว เหลืออีก3รอบ เดี๋ยว นี่เสียงเหมือนซานิกเลย เดี๋ยวนะต้องฟังอีกทีนึงมันอยู่ตรงไหน No แล้วก็มี loser เอ้า ไม่อีก2รอบเองอ่ะ เอ้ยอยากตามมาไหม อยากไปตายว่ะ ไปหาซานิก โอ้ยซานิกฉันคิดถึงนายมากเลย รอบสุดท้ายแล้วเพื่อน <laughs> ซานิกอย่าทำแบบนี้กับเราเลย โอ้ย เสียงมันอยู่ใกล้มากเลย เมื่อกี้นะ เดี๋ยว โอวังก้ามันไปอยู่ข้างบนแล้วทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ๆอ่ะ เออ มาเจอข้างล่างดีกว่า เฮ้ย อุ้ย วู้ เย้ โอ้ ผีมันมาเยอะขึ้นแล้ว เนี่ย ไอ้สีเทาอะไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะ มาทำไม วู้ฮู้ โอ้โห ประตูพังเลย โอ้ อุ้ย ชิต อันคอนนี่มาแรงอ่ะ เดี๋ยว โอ้ย โอ้ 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 my god เฮ้ย อยากตกลงมา ตรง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  โอ้ย ตายแล้ว โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ตามสัญญาครับ ถึง 10 คิวเมื่อไหร่ตายนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย